เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ เก้า วิชาสามัญชีววิทยาของอาจารย์สมานแก้ววายุทธชุดที่หนึ่งค่ะ สำหรับคลิปนี้เรามาต่อกันที่ข้อ สี่สิบแปด กันเลยค่ะ ข้อ สี่สิบแปด นะคะ โจทย์ถามว่าจากภาพโครงสร้างนี้คือส่วนใดของพืช และเซลล์ใดเป็นช่องทางที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์กัตเตชันตามลำดับระหว่างเซลล์ที่หนึ่งกับเซลล์ที่สอง ซึ่งแต่ละ choice เนี่ยก็บอกว่าภาพเนี้ยเป็นรากเป็นลำต้นของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่อ่ะประมาณนี้ และการที่จะทำโจทย์ข้อนี้ได้นะคะ น้องๆต้องรู้ก่อนว่า แล้วภาพตัดขวางของพืชแบบส่วนส่วนที่เป็นรากของพืชหรือว่าลำต้นของพืชเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงระหว่างใบเลี้ยงคู่และใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะอ่ะและต้องรู้จักปรากฏการณ์กัตเตชันด้วยว่ามันคืออะไรและเซลล์ใดระหว่างหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองที่จะที่จะทำให้เกิดปรากฏการณ์นี้อ่ะดังนั้นพี่จะพาน้องๆไปดูภาพ ภาพตัดขวางของรากและลำต้นพืชแต่ละชนิดกันเลยค่ะอ่ะ มาเริ่มกันที่ลำต้นกันก่อนเลย อันนี้เป็นภาพตัดขวางของลำต้นนะคะ ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นภาพตัดขวางของลำต้นพืชใบเลี้ยงคู่ ส่วนด้านขวาจะเป็นภาพตัดขวางของลำต้นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวอ่ะเรามาเริ่มดูกันที่ลำต้นพืชใบเลี้ยงคู่กันดีกว่า เราไล่จากชั้นนอกสุดไป ชั้นนอกสุดน้องๆจะเห็นว่ามันเป็นเนื้อเยื่อบางๆ อ่ะ ซึ่งเนื้อเยื่อบางๆที่อยู่ชั้นนอกสุดตรงเนี้ย เราจะเรียกว่า epidermis นั่นเองค่ะ อ่ะ แล้วถัดจาก epidermis เข้าไปนิดนึง อ่ะ ก็เป็นส่วนนี้ที่พี่ระบายสีส้มๆ เราจะเรียกว่าชั้น cortex นั่นเอง อ่ะ epidermis ถัดไปเป็น cortex พอเข้าไปอีกนิดนึง จะเป็นส่วนที่เรียกว่า vascular bundle หรือว่ามัดท่อลำเลียงนั่นเอง ซึ่งมัดท่อลำเลียงเนี่ยก็จะรวมทั้งท่อลำเลียงอาหารและท่อลำเลียงน้ำนะคะ โดยที่ท่อลำเลียงอาหารหรือว่าโฟลเอมเนี่ยจะอยู่รอบนอก ส่วนท่อลำเลียงน้ำหรือว่าไซเลมเนี่ยจะอยู่ข้างใน อ่า โฟลเอมอยู่ข้างนอก ไซเลมอยู่ข้างในนะคะ และส่วนในสุดเลยเนี่ย เข้า เข้าไป ในกว่า vascular bundle อีกเนี่ยอ่ะก็คือส่วนนี้ เรียกว่า pith นั่นเองค่ะอ่ะ ทบทวนกันอีกหนึ่งรอบ ภาพตัดขวางของลำต้นพืชใบเลี้ยงคู่ก็คือส่วนนอกสุดเป็น epidermis ถัดเข้าไปกลายเป็น cortex เข้าไปนิดนึงกลายเป็น vascular bundle ซึ่งจะมีโฟลเอมอยู่รอบนอกไซเลมอยู่ข้างในอ่ะและในสุดเนี่ยบริเวณกว้างๆจะเป็น pith อ่าอันนี้คือลำต้นพืชใบเลี้ยงคู่นะคะน้องๆจะสังเกตได้ว่า ภาพตัดขวางของลำต้นพืชใบเลี้ยงคู่เนี่ยจะมีมัดท่อลำเลียงที่เรียงกันเป็นวงกลมอย่างเป็นระเบียบเลยเห็นไหมอ่า ทีนี้เรามาดูภาพตัดขวางของลำต้นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวกันบ้าง ลำต้นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ย รอบนอกสุดก็จะคล้ายกับใบเลี้ยงคู่เลยก็คือ จะมีเนื้อเยื่อบางๆอยู่ชั้นนอก รอบนอกสุดอ่าเรียกว่า epidermis แต่ส่วนที่มันแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยก็คือสำหรับพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยน้องๆเห็นจุดๆที่กระจายอยู่ทั่วๆเซลล์เลยไหมอ่ะจุดๆพวกเนี้ยคือ vascular bundle หรือมัดท่อลำเลียงที่รวมทั้งไซเลมและโฟลเอมอยู่ด้วยกันอ่ะ ก็คือแต่ละจุดเนี่ยจะมีทั้งไซเลมทั้งโฟลเอมอยู่ด้วยกันเลย และมันกระจัดกระจายทั่วเซลล์เลยเห็นไหมมันไม่เรียงกันเลยอ่ะ แล้วก็ส่วนที่เหลือที่เป็นพื้นที่ว่างๆที่ไม่ใช่ vascular bundle เนี่ยก็จะเรียกว่า ground tissue นั่นเองค่ะ ดังนั้นส่วนที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนระหว่างลำต้นพืชใบเลี้ยงคู่และใบเลี้ยงเดี่ยวนั่นก็คือ ลำต้นพืชใบเลี้ยงคู่จะมีมัดท่อลำเลียงที่ เรียงกันเป็นวงกลมอย่างเป็นระเบียบในขณะที่ลำต้นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว มัดท่อลำเลียงเนี่ยจะกระจัดกระจายทั่วเซลล์เลยไม่เป็นระเบียบอ่าอันนี้คือความแตกต่างนะคะ ต่อมา เรามาดูภาพตัดขวางของรากกันบ้างดีกว่า อ่า อันนี้คือรากนะคะด้านซ้ายเนี่ย จะเป็นรากพืชใบเลี้ยงคู่ ส่วนด้านขวาจะเป็นรากพืชใบเลี้ยงเดี่ยว เรามาดูกันที่ รากพืชใบเลี้ยงคู่กันก่อนเริ่มจากชั้นนอกสุดเหมือนเดิมอ่าชั้นนอกสุดน้องๆจะเห็นเป็นเนื้อเยื่อบางๆอยู่รอบๆชั้นนอกสุดเลยก็คือส่วนที่เรียกว่า epidermis อีกเช่นเคย อ่า แล้ว ถัดมาจาก epidermis น้องๆจะเห็นเป็นชั้นที่มันค่อนข้างกว้างเลย อ่ะเนี่ยสีแดงๆค่อนข้างกว้างตรงเนี้ยเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยเราจะเรียกว่า ชั้น cortex นั่นเองค่ะอ่า แล้ว เข้าไปในชั้นคอร์เทกซ์อีก น้องๆจะเห็นเป็นวงกลมๆตรงนี้ อ่า วงกลมๆตรงนี้ก็คือมัดท่อลำเลียงนั่นเอง ซึ่งในมัดท่อลำเลียงเนี่ยน้องๆจะเห็นสีขาวๆเป็นกากบาทอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เป็นแฉกๆเป็นกากบาทตรงเนี้ย ส่วนที่เป็นสีขาวเนี่ย คือไซเลม อ่า แล้วน้องๆก็จะเห็นส่วนที่มันอยู่รอบๆสีขาวๆเนี่ย อ่า ส่วนเนี้ย คือโฟลเอม หรือว่าท่อลำเลียงอาหาร อ่า ทบทวนกันอีกรอบนะคะ รากพืชใบเลี้ยงคู่ ชั้นนอกสุดเลยเป็นชั้น epidermis แล้วถัดมาก็เป็นชั้นคอร์เทกซ์ที่ค่อนข้างกว้างเลย แล้วก็ถัดมาอีกกลายเป็น มัดท่อลำเลียง ซึ่งจะมีส่วนที่เป็นแฉกๆเนี่ย คือไซเลม ไซเลมจะเป็นแฉกๆ และส่วนที่ประกบอยู่ข้างๆไซเลมก็คือโฟลเอมนั่นเอง อ่า ประมาณนี้สำหรับรากพืชใบเลี้ยงคู่ ต่อมามาดูด้านขวากันบ้าง รากพืชใบเลี้ยงเดี่ยว รากพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ย เริ่มจากรอบนอกสุดเหมือนกัน รอบนอกสุดก็คือชั้นที่เรียกว่า epidermis เหมือนกันนั่นเอง อ่า ถัดเข้ามาจากชั้น epidermis เป็นชั้นที่ค่อนข้างกว้างเหมือนกันเลย ชั้นที่ค่อนข้างกว้างเนี้ยก็เรียกว่าชั้น cortex อีกเช่นเดียวกัน จะสังเกตได้ว่ารากเนี่ยรากพืชจะมีชั้น cortex ที่ค่อนข้างกว้าง อ่า ทั้งรากพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและใบเลี้ยงคู่เลยนะ แล้ว ถัดจากชั้น cortex เข้ามา อ่ะ ตรงเนี้ย จะเห็นเป็นกลมๆ ก็คือ เอ่อ มัดท่อลำเลียงละ ซึ่ง ในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ย เราจะเห็นชั้น endodermis และ pericycle ชัดเจน อ่ะ ตรงเนี้ยเห็นไหม ตรงที่มันค่อนข้างหนาเนี่ย อ่ะ ตรงที่มันค่อนข้างหนาตรงเนี้ย เรียกว่าชั้น endodermis และถัดเข้าไปจากชั้น endodermis เป็นชั้นที่มันบางๆมากๆ เกาะอยู่ เกาะอยู่ติดกับชั้น endodermis เลย เรียกว่า pericycle endodermis เนี่ย จะเป็นส่วนที่ กั้นไม่ให้น้ำเนี่ยมัน เข้ามาในเซลล์ได้แบบรวดเร็วเกินไป อ่ะ แล้วถัดจาก endodermis กับ pericycle เข้าไป น้องๆก็จะพบกับท่อลำเลียงน้ำและอาหารและ อ่ะ น้องๆจะเห็น ช่องใหญ่ๆ ช่องสีขาวๆใหญ่ๆตรงเนี้ย อันนี้แหละคือไซเลมหรือว่าท่อลำเลียงน้ำ อ่ะ และจะเห็นเป็นเซลล์เล็กๆๆๆๆๆอยู่ข้างๆท่อลำเลียงน้ำ ตรงนี้ก็คือโฟลเอมหรือว่าท่อลำเลียงอาหารนั่นเอง และส่วนในสุดเลยนะคะ ในสุดก็จะเป็นส่วนที่เรียกว่าพิษนั่นเอง อ่ะ ทบทวนกันอีกรอบสำหรับรากพืชใบเลี้ยงเดี่ยว รากพืชใบเลี้ยงเดี่ยว รอบนอกสุด เรียกว่าชั้น epidermis ถัดมาจะเจอชั้นคอร์เทกซ์ที่ค่อนข้างกว้าง อ่ะ หลังจากนั้นจะพบกับ endodermis และ pericycle ซึ่งถัดไปข้างในอีก น้องๆก็จะเจอกับไซเลมที่เป็นช่องโหว่ใหญ่ๆ อ่ะ และโฟลเอมที่อยู่ข้างๆ และชั้นในสุดเลยเราเรียกว่าพิษนั่นเอง ซึ่งสังเกตได้ง่ายๆนะคะ ความแตกต่างระหว่างรากพืชใบเลี้ยงคู่และรากพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ย ถ้ารากพืชใบเลี้ยงคู่ น้องๆจะเห็นไซเลมเป็นแฉก อ่า ไซเลมมันจะเป็นแฉกเลยเห็นไหม แต่ถ้าเป็นรากพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ย ไซเลมมันจะเรียงกันเป็นวงกลม อ่า ประมาณนี้ และสำหรับรากเนี่ยจะมีคอร์เทกซ์ที่ค่อนข้างกว้าง อีกอย่างหนึ่งคือรากพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยจะมีส่วนที่อยู่ในสุดเรียกว่าพิษ อ่า ตอนนี้นะคะน้องๆก็รู้จักภาพของ ภาพตัดขวางของลำต้นพืชและรากพืชทั้งใบเลี้ยงเดี่ยวและใบเลี้ยงคู่กันไปแล้ว เราย้อนกลับไปดูภาพที่โจทย์ให้กันบ้างดีกว่า ภาพที่โจทย์ให้เนี่ย มันคล้ายๆกับรากหรือลำต้นพืชชนิดใดนะ มันคล้ายๆกับ ภาพนี้ถูกไหมคะ อ่ะ จะเห็น เป็นช่องโหว่ กว้างๆ อ่า เรียงกันเป็นวงกลมเลย ซึ่งช่องโหว่กว้างๆที่น้องๆเห็นตรงเนี้ย ก็คือ ไซเลมนั่นเอง อ่า เพราะฉะนั้น เซลล์หมายเลขหนึ่งเนี่ย คือไซเลม ส่วนเซลล์หมายเลขสองที่อยู่ข้างๆไซเลมเนี่ย ก็คือ โฟลเอมนั่นเอง อ่า คือส่วนเดียวกับตรงนี้ ดังนั้นหมายเลขสองเนี่ย คือโฟลเอม และน้องๆ ถ้าน้องๆมองไปรอบๆเนี่ย จะเห็นว่าส่วนที่กว้างๆตรงเนี้ย คือชั้นคอร์เทกซ์นั่นเอง อ่า ตรงนี้คือชั้นคอร์เทกซ์ที่ค่อนข้างกว้าง ดังนั้นน้องๆสรุปได้แล้วนะว่า ภาพเนี้ย ที่โจทย์ให้มาเนี่ยคล้ายกับ ภาพนี้ก็คือรากพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ดังนั้นเราจะโน้ตไว้ก่อนว่า ภาพนี้เป็น รากพืชใบเลี้ยงเดี่ยว แต่โจทย์เขาไม่ได้ถามแค่นี้ โจทย์เขาถามสองคำถาม ตอนนี้เราตอบคำถามได้คำถามแรกได้แล้วว่า โครงสร้างนี้เป็นรากพืชใบเลี้ยงเดี่ยว แต่คำถามที่สองก็คือ โจทย์ถามว่าเซลล์ใดเป็นช่องทางที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ guttation อ่ะ แล้ว guttation ปรากฏการณ์ guttation คืออะไร ปรากฏการณ์ guttation นะคะ ก็คือการคายน้ำในรูปแบบหนึ่ง แล้วมันแตกต่างจากการคายน้ำในรูปแบบปกติยังไง ก็คือ เดี๋ยวพี่จะมาเขียนตรงนี้นะคะ guttation เนี่ยคือการคายน้ำในรูปหยดน้ำ คือถ้าพืชคายน้ำปกติเนี่ย เราก็จะเห็นว่าพืชเนี่ยมันคายน้ำออกมาเป็นไอน้ำถูกไหม แต่ guttation เนี่ย พืชจะคายน้ำออกมาในรูปหยดน้ำเลยก็คือบริเวณใบเนี่ยน้องๆจะเห็นมีหยดน้ำเกาะอยู่เลยอ่ะ ซึ่งปรากฏการณ์ guttation เนี่ยจะพบเห็นได้ค่อนข้างยาก มันต้องมีเงื่อนไขหลายอย่างมากเลยก็คือ มันต้องอยู่ในสภาวะความชื้นสูง หลังฝนตกใหม่ๆ แล้วก็อยู่ในสภาวะที่ลมสงบด้วย ก็คือถ้าสภาวะปกติที่ความชื้นไม่สูงมาก มีลมพัดอะไรพวกนี้ เราจะไม่ได้เห็นปรากฏการณ์ guttation เลยอ่ะดังนั้นตอนนี้เรารู้แล้วว่า guttation เนี่ยก็คือการคายน้ำในรูปแบบหนึ่งนั่นเอง แล้วการคายน้ำเนี่ย มันก็ต้องอาศัยไซเลมถูกไหม เพราะไซเลมก็คือท่อลำเลียงน้ำมันต้องเกี่ยวกับไซเลม ดังนั้นเราก็จะตอบได้แล้วว่าเซลล์ที่เกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์ guttation เนี่ยก็คือเซลล์หมายเลขหนึ่งนั่นเอง ดังนั้น ตอนนี้เราได้คำตอบทั้งสองคำตอบแล้ว เรามาไล่ดู choice กัน ซึ่ง choice ที่ตรงกับคำตอบของเราเนี่ยก็คือ choice ข้อสามนั่นเอง อ่ะ ที่บอกว่าเป็นเซลล์นี้เป็นรากพืชใบเลี้ยงเดี่ยว และเซลล์ที่เกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์ guttation คือเซลล์หมายเลขหนึ่งนั่นเอง ดังนั้นสำหรับข้อ สี่สิบแปด จึงตอบข้อ สาม นะคะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ขอแวะไปดูคลิปความรู้ก่อนนะคะ